นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่หัวหินกันก่อนไปติดตามบรรยากาศของงานราชภักดิ์ไบค์แอนด์คอนเสิร์ตแทนคุณแผ่นดินนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมพิธีปล่อยขบวนจักรยานของเหล่านักปั่นค่ะซึ่งก็นำโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเฉพาะในเรื่องของการอารักษา การอารักขาความปลอดภัยตลอดเส้นทางนะคะตั้งแต่วนอุทยานอำเภอชะอำมายังอุทยานราชภักดิ์อำเภอหัวหินติดตามบรรยากาศสดๆได้จากคุณณัชชาทองย้อยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณณชา เชิญค่ะคุณณชา
ขอบคุณค่ะมาติดตามงาน Bike and Concert แทนคุณแผ่นดินที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะคะแน่นอนค่ะว่าใกล้เวลาเข้ามาทุกทีแล้วนะคะบรรยากาศที่นี่คึกคักมากเลยทีเดียวค่ะและก่อนหน้านี้ค่ะดิฉันแล้วก็ทีมงานได้มีโอกาสดูบรรยากาศที่วนอุทยานอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะซึ่งที่นั่นค่ะคุณผู้ชมคะเป็นจุดการปล่อยตัวของนักปั่น วี ไอ พี รวมถึงค่ะขบวนเสด็จของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาด้วยนะคะซึ่งพระองค์ท่านเองก็จะนำขบวนนี่แหละค่ะปั่นจักรยานจากอำเภอชะอำมาหัวหินที่อุทยานราชภัฏแห่งนี้เป็นระยะทางก็สามสิบสามกิโลเมตรเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่นั่นกันค่ะ นี่แหละค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะดิฉันแล้วก็ทีมงานได้มีโอกาสเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศจุดปล่อยขบวนของการปั่นจักรยานในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะระดมทุนสมทบสร้างอุทยานราชภัฏที่นี่แหละค่ะซึ่งก่อนหน้านี้มีการซักซ้อมพิธีต่างๆโดยนะคะที่ที่อุทยาน วนอุทยานนะคะก็จะเป็นที่ จัดพิธีนะคะในเรื่องของการออกตัวแล้วก็จุดสตาร์ทค่ะซึ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระองค์ท่านเองก็จะออกมาประทับที่พระพราประทับค่ะแล้วก็ไปยังจุดปล่อยขบวนนะคะซึ่งก่อนซึ่งหลังจากที่ประทับที่พระพราแล้วนะคะก็จะมีการทรงฉายพระรูปนะคะกับคณะกรรมการการจัดงานในกิจกรรมครั้งนี้ ชุดละสิบท่านค่ะจากนั้นเองเจ้าหน้าที่กองงานก็จะมีการถวายแตรลมแล้วก็ทรงกดสัญญาณ เพื่อที่จะปล่อยขบวนการปั่นจักรยานนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นเองวงดุริยางค์ของมณฑลทหารราบที่สิบห้าก็จะมีการบรรเลงเพลงมหาชัยแล้วก็การเคลื่อนขบวนนะคะอย่างที่ได้บอกไปนะคะที่ เป็นการนำขบวนของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานั่นเองค่ะสำหรับจุดค่ะ ทีมข่าว Spring Arrow Eye ได้ไปบินภาพมุมสูงมาด้วยนะคะสำหรับจุดวนอุทยานอำเภอหัวหินเอาขอไปค่ะชะอำในเวลา สิบห้านาฬิกานี่แหละค่ะก็จะเป็นจุดสตาร์ทที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมปั่นจักรยาน นำขบวนรณรงค์จัดหาทุนในครั้งนี้นะคะโดยเสด็จออกจากวนอุทยานชะอำแห่งนี้แหละค่ะที่จังหวัดเพชรบุรีใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมล่องใต้ค่ะผ่านพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินแล้วก็ผ่านเมืองหัวหินขึ้นสะพานข้ามแยกเขาเต่ามาสิ้นสุดที่จุดราชภัฏก็ระยะทางรวมแล้วสามสิบสามกิโลเมตรเลยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะดิฉันแล้วก็ทีมงานได้มีโอกาสพูดคุยกับทางด้าน พลเอก พิสิทธิ์สิทธิศักดิ์ด้วยนะคะท่านเป็นประธานคณะกรรมการการจัดงานในครั้งนี้ค่ะท่านบอกว่าได้มีการเตรียมความพร้อมต่างๆไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ โดยเฉพาะ ต่างๆนะคะที่ได้ ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศสำหรับเส้นทางขบวนของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะที่จะเสด็จมายังจุดอุทยานราชภัฏในแห่งนี้นะคะแต่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังดิฉันในตอนนี้ค่ะข้างหลังนะคะก็เป็นบูรพกษัตริย์ทั้งเจ็ดพระองค์นั่นเองค่ะที่ได้มีการ จัดขึ้นเพื่อที่จะร่วมสมทบทุนในการสร้างอุทยานแห่งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะอย่างที่ได้เรียนไปแต่ว่าบรรยากาศที่นี่ค่ะคึกคักเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็มีประชาชนต่างๆเลยนะคะมาร่วมถ่ายรูปค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะได้มีการปิดถนนโดยเฉพาะถนนเพชรเกษมล่องใต้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในขบวนครั้งนี้นั่นเองค่ะค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะกลับมาติดตามบรรยากาศที่นี่อีกค่ะที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะดิฉันณชาทองย้อยรายงานจากอุทยานราชภัฏค่ะตอนนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณณัชชามากนะคะ นอกจากจะมีการปั่นจักรยานแล้วนะคะ ในช่วงเย็นจะมีการแสดงคอนเสิร์ตนะคะของดารานักแสดงแล้วก็นักร้องอีกหลาย
ค่ะ